ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ ทำนะครับพ่นสี แทงใหม่นะครับ สองข้างนะครับแล้วก็ พักเท้านะครับแล้วก็ข้อท่อนะครับสีดำ พ่นตรงนี้เป็นสีดำด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ดูก็มันจะแต่ง เนี่ยครับ ก็อยู่หัวรูดอยู่นะครับ แล้วก็ คิวต่อไปจะเปลี่ยน เป็นสีดำนะครับ นี่ครับชุดสีด้านหลังหน้าฝานะ ทำเป็นสีดำนะครับพ่น เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ก็รอชมครับ ก็ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้โตด อันนี้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ โคตรนะครับ ก็ต่อกันเลยครับเมื่อกี้ก็ส่งให้นู่นนะครับ ส่งของนะครับ นี่ครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะเป็นมันนะครับ เนี่ยเป็นมันนะครับ ใครอยากให้รถแววแบบนี้นะครับ เราก็ นี่ครับแววนะ หาน้ำมันพืชนะครับแล้วก็มาถูนะครับแล้วก็ เห็นไหมเป็นมันนะ ครับ ก็หาน้ำมันพืชมาถูนะครับทุกคนแล้วก็มันจะเป็นมันแบบนี้มันจะแววเนาะ ไม่มีฝุ่นติดเลยนะ นี่เงาเลยนะเห็นเงาเลยเป็น ของผมเลยเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็ สาธิตให้ดูอีกที นะครับ ถ้าใครอยากเห็นนะครับกดไลค์เลยนะครับกดไลค์ แล้วก็ กด subscribe เพื่อติดตามเดี๋ยวผมจะทำคลิปทั้งหมดนะครับให้ทุกคนได้ดูกันว่าทำให้รถแววเป็นยังไงแล้วก็ เรา เขาเรียกว่า พ่นสีนะครับยังไงนะครับเป็นสีดำแบบนี้เป็นสีดำเนาะ จะได้เหมือนชื่อว่าดำปีนะครับน้องดำปีครับทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับ